ผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์ปี2มาแล้วจ้าขนความอร่อยมาแบบเต็มพิกัดที่เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นนทบุรี ทุกอย่างเด็ดดีโดน เริ่มกันที่คุณชายหมูกรอบ โอ้โหแถวยาวมาก พ่อขาสับไม่หยุดมือกันเลย
ลองชิมก่อนฮะลองชิมก่อนดีครับ
มือเลยได้ไหมฮะ
ร้อนเลย
น่ากินมากว้ายแต่แล้วร้อน
มันกรอบนอกนุ่มในเลยเนี่ย ฟังเสียงเนี่ย
อร่อยเหมือนพี่อาร์ตเลย
อร่อยมากค่ะ
หมูกรอบโลเท่าไหร่
โล10 ขีดครับแน่ไม่ใช่โล850ครับ
850ซื้อให้แอลลี่ไหม
ได้ครับพี่ว่าลองทานก่อนลองทานสักชิ้นหนึ่ง
ได้
สักชิ้นหนึ่งสักชิ้นหนึ่ง
อร่อยมากป๋า
มาก
ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากที่ไหนบ้างตามมาจาก TikTok หมดเลยไหมครับ
เคยมาไกลสุดมาจากเยอรมันนะ จริงๆครับ
เยอรมันไม่มีหมูขายเหรอคะถามเขาหน่อย
เคยมีมาจากฮ่องกงฮะมาจากฮ่องกงเขาอยากรู้ว่าหมูหันฮ่องกงกับหมูที่นี่อร่อยกว่ากัน
อยากรู้
ใช่แล้วเขาบอกว่าของเราอร่อยกว่า
นี่
เรื่องจริงเรื่องจริงครับมาแล้ว
เพราะฉะนั้นบรรดาแม่ๆนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ พลาดไม่ได้ เดี๋ยวแถวตอนนี้กำลังยาวอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็ไปต่อแถวกันได้
ต่อแถวได้
กำลังจับหลายเขียงเลย
หนังกรอบมากแต่เนื้อเนี่ยนุ่มนะคะ
ใช่ครับ
แล้วแห้งแต่นุ่มอ่ะ
คำที่เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในมันใช่เลยนะ
อย่างเงี้ยใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือใครที่บอกว่าเอาไปเราอารมณ์แบบพ่อค้าจริงใจอ่ะหนังมีบ้างอารมณ์ที่มันจะแบบเหมือนกรอบไม่สุด แต่เนื้อรับรอง 100% อร่อยหมดนะ
คุณแม่ ผักขม
มันคืออะไรคะ
ขนมปังอบ
อบชีสชิ้นละ89 บาท
อันนี้ signature ป่ะ
ใช่ครับ
ชิ้นละ89 บาท
ใช่ครับ
คือชิ้นหนึ่งเนี่ยนะชิ้นแบบนี้
ไม่ทางนี้เลยค่ะ
ครัวเมืองตรังอาหารใต้อาหารใต้ว้าว
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นผัดเผ็ดหมูป่าใส่
อันนี้เป็นหมูป่าดูหนังมันก็ดูกินนิดแต่น่ากินนะ
เวลาหนูใส่ถุงหนูใส่อะไร
หนูใส่เป็นกล่อง
อ๋อเป็นกล่อง
มีฝาปิดให้นะคะ
อ๋อพี่เอานี้กล่องนึง
อยากได้อะไรผมเลี้ยงไง
อันนี้เป็นไตปลาแห้งค่ะ
อ๋อไตปลาแห้ง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ปุกเท่าไหร่ลูก
100 บาทค่ะ
อ๋อก็ปุกนึง
อันนี้ขายยังไง
อันนี้กล่องละ100ค่ะ
โอเคหนึ่งกล่อง
ค่ะ
รวมกับของแม่นะ
ได้ค่ะ
เราต้องอยู่ให้ได้ ชีวิตนี้อย่าหวังพึ่งใครหยาดเหงื่อที่ไหลคือความภูมิใจของเรา
มาเป็นตัวเลยพ่อคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
ร้านเดิม
สวัสดีครับ
ร้านเดิมเราจำได้
ตัวเหมือน
ใช่ครับ
สไตล์เราเนาะ
ใช่ครับ
นี่ เพิ่งหมดไปเหรอหรือว่าไง
ครับเพิ่งหมดไปครับ
หมดไปครึ่งนึง
วันนี้จัดมากี่ตัวที่รัก
วันนี้2ตัวครับ100 กว่าโลครับพี่
อยู่ได้จนถึงค่ำเลยนะ
2ตัว100 กว่าโลจ้ะ
2ตัว100 กว่าโลอ่ะ
อยู่ถึงมืดไหมเนี่ยขายเนี่ยไม่น่ามืด
ตอนเย็นก็น่าจะหมดแล้วครับประมาณ
เพราะนี่ตัวมันไปจะหมดแล้วเนี่ยเหลือ
ใช่ครับของเราเด็ดหนังกรอบเนื้อฉ่ำเลยจ้ะ โลละ800จ้ะ
โลละ800อันนี้ครึ่งโล
อย่างนี้3ขีด240ครับ
พี่ให้เดาไหม
ใช่
ก็ได้นะ
เนื้อจะฉ่ำๆเลยกรอบๆเลย
ไม่รู้
เดี๋ยวสับเนื้อชายโครงให้มันจะเป็นอร่อยมาก ได้เดี๋ยวเอาเนื้อชายโครงหน่อย1กล่อง
เนื้อชายโครงหน่อย
เนื้อมันมันน้อยครับเนื้อมันจะบางมันมันน้อย
แม่ ถ้ามาผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์ห้ามพลาดเอานี่กลับบ้านด้วย แจก เป็นเจ้าของวันนี้
ปูจอปูจอ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงทำมาหากินออกบูธ จะมีร้านหอยจ้อแม่วนาทุกครั้งค่ะพลาดไม่ได้จะซื้อกินที่นี่ปูแบบจุกๆหรือจะซื้อกลับไปฝากลูกฝากผัวที่บ้านก็แบบจุกๆเช่นเดียวกัน อันนี้ลูกชิ้นกุ้งใช่ไหม
ใช่ครับผม
จะ
มี2-3ขนาดนะครับมีครึ่งโลลดราคาอยู่ด้วยครับจาก400เหลือ350
แล้วไม่แบบไม่ทอด
แบบไม่ทอดจะเป็นตัวนี้ครับเป็นแพ็ค1กิโล
แล้วเอาไปทำอะไร
ไปทอดซ้ำได้เลยครับ
พี่ไปทอดเองได้เลย
ได้เลยครับแต่ตัวนี้จะเก็บได้นานกว่า
เขาอบลมร้อนได้ไหม
ได้ครับผม
เอาปลาหนึ่งเอากุ้งอันหนึ่ง
ชุดละ100ครับให้ลูกค้าตักเองเลยแม่ค้าตักให้ก็ได้
100แล้วแต่
ช่างเหรอช่างกิโล
ไม่ช่างครับตักเลย
แล้ว
แต่เลยครับ
แค่เต็ม
โอ้โห
ตักได้เลยครับ
ตายแล้ว
ได้ครับได้100 บาทครับเท่านี้เลย
ขายเอามันเหรอ
ตายแล้วไม่
ได้กำไรอยู่แล้ว
พี่ให้100 บาทนะคะแล้วก็ทอน
เราต้องอยู่ให้ได้ ชีวิตนี้อย่าหวังพึ่งใครหยาดเหงื่อที่ไหลคือความภูมิใจของเรา หนัก
ร้านนี้อร่อยยังไงคะ
ปลาทูแบบต้องจับนะ เนื้อปลาทูอ่ะบาล กินข้าวโอ้โหอร่อยมากจะทอดจะปิ้งจะย่างจะอบเนื้อปลาทูอร่อยมาก อยาก
เนื้อมันมาก
อยากได้10แพ็คทำให้หน่อย
เอาไป10แพ็คจัดไป
ไซส์นี้นะคะ
อันนี้คุณแม่ไม่เลี้ยงแล้วนะ10
ไม่เลี้ยงนะคุณแม่
หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพราะความจนมันยิ่งน่ากลัวสุจริตไม่ได้ทำความชั่วไม่
อ้ำ อ้
น้ำจิ้มเขาเป็นไงเอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มมีไอแอมอ่ะมีไอแอมอ่ะกูว่า
ร้านอยู่ไหนอะ
ร้านอยู่ที่เดี๋ยวมีที่ตลาดนัดห้วยขวางครับ
อ๋อตลาดห้วยขวาง
สดมากแล้วก็ปลาหมึกกรอบไม่เหนียว
อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมาเราต้องอยู่ให้
ของเรามันเด็ดยังไง
เป็นฝรั่งแช่บ๊วยสูตรโอเมะค่ะเป็นสูตรเฉพาะตัวเลยค่ะขายมากว่า30 กว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะชุดละ50 บาท
ชุดละ50 บาทมันต้องมีพริกเกลือด้วยใช่ไหมลูก
เป็นผงบ๊วยค่ะ
เอาผงบ๊วย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เคยบ่น เพราะความจนมันยิ่งน่ากลัวสุจริตไม่ได้ทำความชั่วไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวค่ะ
นี่รสบาร์บีคิว
อันนี้รสพริกไทยดำแล้วก็มีรสจิ้มแจ่วค่ะ
โอ้จิ้มแจ่วด้วยเหรอ
คลุกมาให้แล้ว
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบไม่เผ็ดค่ะเด็กทานได้นะคะเป็นบาร์บีคิว
ขายยังไงอ่ะ
ขีดละ59ค่ะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ลูก
เอาแบบเอาแบบแร็กเอาแบบแร็ก
ชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย พี่ไฮอยากชิมไหม
พี่ไฮครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ไม่ต้องจิ้มก็ได้เนาะ
ไม่ต้องจิ้ม
อันนี้ผักหวานครับ
อร่อยเนาะ
ครับผม
อ๋อออกแล้วผักหวานเขาคิดพอดักใหม่เป็นผักหวานถุงเท่าไหร่นะถุงละ100
น้ำจิ้มมีอะไรบ้าง
3 ห่อ 100ครับผมเผากุ้งกับเผาไข่เค็มครับผม
อ๋อไข่เค็มกับกุ้ง
มันจะเป็นเซตแบบนี้3ถุงเท่าไหร่
300เดียวครับ3ห่อ100เดียวครับผม
3ห่อ100อุ้ย
3ห่อ100
กรอบจริงกรอบ
มันบางมัน
บางกรอบอร่อยนะครับครับผม
อันนี้อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ไข่หมึกอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย
ไข่หมึก
ไข่หมึกปิ้งกันสดๆตรงนี้นะ
ผสมกันใช่ไหมลูก
มันมีแค่สุด
พอ หมดเลย
ถ้าเลือกไม่สดนะอยู่ไม่ได้อันนี้นางเลือกของเก่งน้ำจิ้มนางก็เลิศด้วย
ไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีเลยเพราะว่าเขาห่อใบตองแล้วหอมใบตอง
พี่แอนค่ะ
อารีรสเด็ดนะคะ
ขายอะไรบ้าง
ขายขนมจีนนะคะมี9น้ำยาค่ะ
มีอะไรบ้างอันนี้คือ
เป็นน้ำเงี้ยวค่ะน้ำยาไก่โคราช
โคราชเหรอคะ
น้ำยาโคราชเป็นน้ำยาไก่ไงไม่มันจะเป็นเนื้อไก่ชิ้นไก่น่องไก่ปีกไก่เป็นตอนๆ
ทุกอย่าง
ไหมกะทิไหม
เป็นกะทิแต่ใส่ปลาร้า
ด้วยค่ะ
มันเข้ากันไหมมันเข้ากันไหม
เข้ากันเลยนัวเลยค่ะ
ต้องลองต้องลอง
อันนี้จะเป็นเขียวหวานไก่ใส่ฟัก
เขียวหวาน
เขียวหวานเนื้อเสือร้องไห้ค่ะน้ำยาป่าปลาร้านะคะ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิปลากระพงค่ะ
อันนั้นน้ำพริก
กี่น้ำ
9น้ำยา
คือถ้าทุกคนอยากทานก็ต้องมาผู้หญิงจะมาหากินแล้วมีขายที่อื่นอีกไหม
ก็มีออกบูธอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ขนมจีนจะลงเฉพาะงานผู้หญิงให้เลย
นี่นะ
เพราะฉะนั้นคอยติดตามว่าผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์ไปที่ไหนบ้าง
อยู่ทุกวันใช่ไหมอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันทุกวันคุณผู้ชมขาอยากจะแนะนำให้ลองทุกน้ำเหมือนกันนะ
เนาะ
พี่สุขา
เรายังอยากลองเลย
โคราชยังอยากลองเลยอ่ะเดี๋ยวจะย้อนกลับมาเก็บนะ
เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุน
น้ำอะไรเงี้ยขอบคุณพี่
ขอให้ขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่แอน
แวะมานะเนี่ยถ้าเจออารีรสเด็ดก็เจอของอร่อยแน่นอน
นะคะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองที่อยากให้มาชิมมาช็อปพ่อค้าแม่ค้าคนขยันรอต้อนรับทุกท่านอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตจนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ค่ะ มาเถอะนะรับรองว่าไม่ผิดหวัง